โอเคกับสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไป solo raid โบลอสครับเวอร์ชั่นฉบับปัจจุบันนะครับผมก็สำหรับตัวที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนจากโจทาโร่นะครับไปใส่เจ้าปู่ yamamoto ที่ได้จาก Star Pass หนึ่งร้อยแทนนะครับผมอ่าก็มันก็จะจบไวขึ้นนั่นแหละเพราะเราไม่ต้องมาเสียเวลาหยุดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องปิด skip wave ด้วยก็คือเล่น full auto skip เลยนะครับและเซตที่เราใช้ก็คือประมาณนี้เลยเราจะเปลี่ยนจากที่เทพเงาเป็น leader นะครับเอาทันจิโร่เป็น leader แทนนะครับเพราะว่ามัน boost ให้กับเจ้าปู่ yamamoto ด้วยนะครับผมซึ่งใช้ตังค์น้อยกว่าเทพเงาด้วยแล้วก็ตึงอ่ะคือตึงเลยอ่ะตึงแบบตึงเปี้ยเนื่องจากว่าใน raid ของโบลอสนะครับไม่มีธาตุนะครับเพราะฉะนั้นการแบบจะแบบว่าเขาเรียกการชนะธาตุมันก็เลยไม่มีผลพอชนะธาตุมันไม่มีผลเนี่ยทำให้ปู่มันตึงกว่าเทพเงาครับผมก็สามารถใช้เซตเก่าเปลี่ยนจากเทพเงาเป็นปู่ก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแต่อันนี้คือเซตที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาหยุดเวลาแล้วเราก็ไม่ต้องอะไรมาก เออคือตึงอ่ะตึงเปี้ยหรือใครจะเปลี่ยนจากเทพเงาเป็นพวกอ่าคูลเลอร์หรือคิริโตะอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย แต่วันนี้ผมจะใช้เทพเงาฮะแล้วก็อืมเป็นเทพเงาหญิงด้วยไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาผมใช้เทพเงาชายดีกว่า แม่ ขอเปลี่ยนเป็นเทพเงาชายฮะเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเราขอเบียวหน่อยสายเบียวมันต้องเทพเงาชายเท่านั้นโอเคจัดไปวัยรุ่นก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเอ้ยเดี๋ยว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 ผมแป๊บหนึ่งขอถอดเอฟเฟกต์ก่อนผมรำคาญเอฟเฟกต์ไข่หมาของโกโจมากเลยโอเค ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยจ้ะ ก็มาถึงก็วาง Speed Wagon ครับ ก็บอกเลยนะว่าเซตนี้ก็คือเล่นกันแบบ easy เราไม่ต้องฟาร์มอะไรมากมายก็คือฟาร์มแบบ ชิวๆเลยอะ่ะ เรียกได้ว่าแบบแทบจะไม่ต้องคิดไม่ต้องเหี้ยอะไรเลยไม่ต้องกลัวพลาด ไม่ต้องมาห่วงเรื่องเงินไม่พงไม่พอครับคือฟาร์มบายสบายชิวๆแต่มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในช่วงแบบว่าเออตอนตีบอสแค่นั้นแหละเออก็เดี๋ยวไปดูกันก็วิธีการเล่นก็ยังคล้ายๆแบบเดิมนะครับผมแต่ว่ามันจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเปลี่ยนแค่จากที่แบบเรารอตังเรารอบนี้เราไม่ต้องรอตังละ เพราะว่าเราไม่ได้อัพเทพเงาแบบขั้นแบบว่าเรียกขั้นอะไรอ่ะขั้นแปดขั้นเก้าอะไรอย่างนั้นแล้วไง อันนี้คือ เราอัพแค่แบบขั้นขั้นกะโหลกอ่ะ โอเคพอขึ้น wave สองปั๊บรอมันขึ้นเคลียร์ wave แล้วก็อัพอัพเสร็จปุ๊บรีบวาง speed เอ้ยไม่ใช่อัพเสร็จปุ๊บรีบวางทันจิโร่เหมือนเดิมครับตรงนี้เหมือนเดิม ปั๊บวางทันจิโร่ครับ ตรงนี้เหมือนเดิมฮะแต่ว่าตรงนี้เราไม่หยุดรอครับเราเราอัพต่อเลย นี่เราอัพต่อเลยครับ ก็กดกดอัพ Speed Wagon ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวางก็ได้ไอจังอ่ะไม่ไม่รีบ เนี่ยพอพอ wave สี่ปุ๊บครับมาวางทันจิโร่ข้างหลัง ป๊าบ เดี๋ยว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 ผมเริ่มพูดไม่ทันละพอเราวางทันจิโร่ข้างหลังเสร็จปั๊บอ่ะเราก็อัพต่อ พอมันเป็นขั้นสิบเอ็ดใช่ป่ะมันขั้นห้าพันเงี้ยเราเราตังค์ไม่พออัพแล้วเราก็วางไอจังครับ เออเข้าใจไหมก็คือพอมันอัพ Speed Wagon ไม่ได้แล้วคิดว่ายังไงก็รอตังค์ไม่มาก็มาวางไอจังแล้วก็อัพอัพไป แค่นี้เองแล้วก็ buff ไปเลย โอเคมันก็จะมีประมาณเนี้ย อันเนี้ยที่ผมต้องคูณหนึ่งเพราะว่าผมพูดไม่ทัน นี่ขนาดผมแบบพูดเร็วๆแล้วนะเห็นว่ามัน skip wave ไวมากคือ คือถ้าเล่นจริงๆก็คือแบบคุณต้องกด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 วาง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 อ่ะเออประมาณนั้น โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงก็ wave เจ็ด wave แปดโอ้โหคลิปนี้แม่งน่าจะสั้นน่าดู ตรงนี้คือเราไม่ต้องไปห่วงอะไรมากนะครับก็อัพอัพสลับกันไปอะครับตังไม่พออัพตัวนี้ก็ไปอัพตัวนู้นตังไม่พออัพตัวนู้นก็ไปอัพตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือชิวๆเลย easy easy โอเค wave เจ็ดครับอัพ Speed Wagon ครับแล้วก็อัพไอจังครับไปปั๊บ พอตรงเนี้ยตรงเนี้ยพอเราตังเราเหลือใช่ไหมเราอัพสองอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับอัพ Speed Wagon เสร็จแล้วอัพไอจังเสร็จแล้วตังไม่พอละ เรามาวางหนวดดำก่อนครับวางหนวดดำป้าบป้าบป้าบ อัพไปเลยอัพให้สุดเลยเอาให้ตังหมดอ่ะ เอออัพได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ แล้วมารอวางทันจิโร่ครับถ้ามีตังวางก็วางฮะยังไม่มีก็รอ wave หน้าวางปุ๊บแล้วก็พอขึ้น wave แปดปุ๊บอัพทันจิโร่ครับเป็นขั้นตีแอร์ ตรงนี้ก็คือเสร็จละ เราเสร็จแล้วนะ แล้วก็ถ้าถ้าไอจังยังไม่ขั้นสิบก็อัพไอจังให้ขั้นสิบพอไอจังขั้นสิบปุ๊บเราไม่ต้องอัพไอจังต่อรับแค่ Speed Wagon แค่นี้ครับผม บางครั้งไอจังอ่ะอาจจะไปขั้นสิบใน wave อาจจะเป็น wave wave เก้าก็ได้แล้วแต่บางทีบางจังหวะมันมันอยู่ที่จังหวะตอนระวางตัวแล้วมันตีมอนไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ไม่เป็นไร หลักๆก็คือไอจังเนี่ยเราหยุดอัพแค่ขั้นสิบ อาจจะได้ wave เก้าหรือ wave แปดก็แล้วแต่คุณ ส่วน Speed Wagon เราอัพไปเรื่อยๆจน wave สิบสอง แค่นั้นเลย อันนี้คือหลักการมีแค่นี้นะจำไว้แค่นี้ไอจังหยุดอัพที่ขั้นสิบ Speed Wagon หยุดอัพที่ wave สิบสองหนวดดำวางตอน wave เจ็ดหลังจากที่เราอัพตัวตังเสร็จแล้วไอทันจิโร่ตัวกลางอัพขั้นตีแอร์วางตอน wave แปดอัพขั้นตีแอร์ใน wave แปดเออ จดจดเลยนะมึงจดไว้เลยนะเออจดแล้วจำจำแล้วนำไปใช้ ส่วนหลังจากนั้นก็คือเนี่ยก็กลับมาอัพ Speed Wagon จน wave สิบสองแค่นั้นเองครับ แต่เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรต่อเดี๋ยวจะบอกโอ้โหคลิปนี้สั้นจัดผมว่าคลิปนี้คงไม่ต้องตัดหรอกลงกันแบบเต็มๆเลยเออ ถ้าจะเร็วขนาดเนี้ย ตัดไปคลิปกูแม่งไม่ถึงไม่แม่งแม่งนาทีเดียวจบแน่เลยดูทรงแล้ว อ่ะโอเคพอ wave สิบสองนี้ใช่ไหมเราอัพ Speed Wagon บางครั้งก็ตันบางครั้งก็เกือบตันก็ไม่เป็นไรครับ ตันก็ได้ตังค์เยอะไม่ตันก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียส ให้เรามาวางปู่ yamamoto ครับให้วางฝั่งนี้นะฝั่งนี้อย่าวางข้างหลังนะให้วางฝั่งนี้อ่าแถวแถวอาจจะมุมนี้ก็ได้หรือยิงเยื้องหน่อยตรง เนี่ยคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ ก้อนหินปั๊บตรงตรงตรงขึ้นมาปั๊บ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 ฝั่งนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนไอเทพเงาเนี่ยเทพเงาเราจะวางตรงนี้ มุมก้อนหินฝั่งนี้อ่าแบบนี้นะครับ แล้วเรากราฟปู่ก่อนอัพปู่ก่อนนะเทพเงาอัพทีหลังเพราะว่าปู่มัน full เอ โอ อี เห็นปะมันจะตีตีหมดเลย แล้วมันจะเคลียร์ wave ง่ายมาก อ่าทีนี้ทันจิโร่ตัวนี้เราขายเลยทันจิโร่ตัวนี้ก็ขายเหมือนกัน ไม่ไม่ได้ใช้ละ ทีนี้เจ้ามาดูหนวดดำหนวดดำตันหรือยังถ้าหนวดดำยังไม่ตันเอาให้ตันไปเลย โอเคตรงนี้ก็ชิวละ แล้วทีนี้ทันจิโร่ตัวเนี้ยให้เราตั้งเป็น strongest ครับ ไอเทพเงาก็ตั้งเป็น strongest เหมือนกันอันนี้สำคัญนะต้องทำนะครับถ้าถ้าไปทำตอนแบบบอสออกมาแล้วเนี่ยบอสอาจจะไม่ตายนะผมบอกไว้ก่อน โอเคพอเรามีตังครับก็อัพเทพเงาต่อเลยครับ อัพไปอัพได้แค่นี้แหละไม่ต้องไม่ต้องไปคิดมาก ตังที่เหลือเราจะเน้นวางอ่าทันจิโร่วางเข้าไปเลยครับวางไปเยอะๆได้กี่ตัวก็วางไป โอเคเดี๋ยวผมเปิดคูณสามเลย เนี่ยได้กี่ตัวก็วางไปครับวางแล้วตั้งเป็น strongest นะครับ ตั้งทุกตัวให้ทุกตัวตี strongest หมดเลย ตั้งไป เนี่ย strongest ทุกตัวเลยนะครับ เน้นให้มันตีตัวเลือดเยอะไว้ก่อน strongest Strongest อ้าวอัพ เราไม่ต้องอัพไม่ต้องอัพขั้นสามแสนนะคุณผู้ชม ให้ให้วางแบบแปดตัวเอาทันจิโร่เนี่ย บางทีก็อาจจะได้แปดบางทีก็อาจจะขาดนิดนึงก็ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสกับมันอ่าผมวางทันจิโร่ได้แปดตัวละโอเค ตรงนี้บอสออกก็ atomic ใส่มันสักที I am atomic ทุย ก็ มาไล่เช็คดูครับว่าเราตั้ง strongest ทุกตัวไหม ถ้าตั้งทุกตัวก็โอเคสบายสบายหายห่วง แค่นี้แหละชิวผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เชื่อผมผ่าน หรือหรือไม่ผ่านวะ ผ่านดิโอ้โห อืม มาดิปู ปูช่วยเอฟเฟกต์หน่อย ปูช่วยเอฟเฟกต์หน่อยระเบิด ไม่ โหยโอ้โหย ไม่ ปานตะวันนะฮะกับปานเพลิง ปานตะวันปานเพลิงแล้วก็ปานสลาม มาเป็นไง ไม่ เอบอสก็เหลือเลือดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันจะแบบ เล็ดลอดไปชนบ้านหรือเปล่านะอันนี้ก็ลุ้นนิดนึงลุ้นนิดนึง ขอได้ตื่นเต้นกรุบกริบ เอ้ยตีเข้าไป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 เรียบร้อยตายหมดครับ เห็นปะ โคตรง่าย เนี่ย เซตนี้เลย easy ที่สุดแล้วไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว อ่าก็ใช้เวลาไปเก้าร้อยสิบสองวินะครับแก้จากคลิปที่แล้วด้วยไม่ใช่ เก้าพัน นะฮะเก้าร้อยสิบสองวิคือเวลาที่ไม่คูณนะครับ อันนี้คูณแบบปิดปิดเปิดเปิดก็สี่ร้อยห้าสิบวิอันนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอกไม่ต้องไปนับหรอก ถ้าคูณสามตลอดน่าจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าประมาณสามร้อยแหละเพราะว่ามันเก้าร้อยใช่ไหมถ้าคูณสามก็สามร้อยโอเคก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ